พระนอนเศียรหักหลังฝนตกหนักชาวบ้านหวั่นเป็นอาเพศเพิ่งทำพิธีเบิกเนตรและบรรจุดวงพระหทัยแค่สามวันเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน มีรายงานว่าได้เกิดเหตุเศียรพระพุทธรูป พระพุทธศากยมหามุนีศรีเวียงพิง พระนอนปรางไสยญาติ ปรางเสวยสุข ภายในวัดพระธาตุดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ หักโค่นเสียหาย โดยสาเหตุคาดมาจากฝนตกหนัก ทำให้โครงสร้างส่วนเศียร รับน้ำหนักไม่ไหว สร้างความสะเทือนใจให้กับประชาชนที่เคารพศรัทธา ขณะที่ชาวบ้านบางส่วน หวั่นเป็นอาถรรพ์ เพราะเพิ่งจะมีพิธีเบิกเนตร และบรรจุดวงพระหทัยพระพุทธรูปได้เพียงแค่สามวันโดยทางวัดได้นำสแลนผืนใหญ่มาปิดกลุ่มบริเวณเศียรพระนอน พร้อมกับปิดกั้นพื้นที่ที่เป็นเขตก่อสร้าง ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในจากการสอบถามข้อมูลพระในวัด ทราบว่าเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ได้มีพิธีบรรจุหัวใจองค์พระพุทธรูป ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น สาเหตุเป็นเพราะฝนตกหนักสะสมมาหลายสัปดาห์ คาดว่าจะมีน้ำรั่วซึมเข้าไปด้านใน ส่วนของเศียรพระพุทธรูป จนทำให้ดินที่อยู่ภายในอุ้มน้ำ เพิ่มน้ำหนัก ในส่วนฐานรองค้ำยันส่วนเศียรที่ทางวัดมีแผนจะเริ่มทำในเร็วๆนี้ ก็ยังไม่เริ่มดำเนินการ ก็มาเกิดความเสียหายก่อน ทำให้เศียรพระพุทธรูปจะรับน้ำหนักดินภายในไม่ไหวจนพังถล่มลงมา หลังจากนี้ทางวัดจะให้ผู้รับเหมาก่อสร้างมาบูรณะซ่อมแซม พร้อมจะเร่งจัดทำฐานรากเพื่อรองรับให้เกิดความมั่นคงแข็งแรง ซึ่งทั้งหมดนี้ยังอยู่ในระยะเวลาสัญญาก่อสร้างอยู่ คาดว่าจะใช้เวลาราวสามเดือนจะแล้วเสร็จ ขณะเดียวกันทางวัดได้ขอความร่วมมือไม่ให้เผยแพร่ภาพหรือนำเสนอข่าว เพราะเกรงว่าจะกระทบกระเทือนจิตใจชาวพุทธ โดยเฉพาะชาวอำเภอดอยสะเก็ดที่เคารพศรัทธาพระนอนองค์นี้กันเป็นอย่างมาก สำหรับพระนอนองค์นี้ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความยาว ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตร เป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามตระการตา เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยเพิ่งจะมีพิธีบวงสรวงเบิกเนตร และบรรจุดวงพระหทัยเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา